สวัสดีครับสบายดีไหมหรือใครจับ เหมือนเธอจะซึมเหมือนเธอจะเซ็งเหมือนเธอเบื่อ เห็นเธอเหนื่อยใจเห็นเธอหมดไฟและเป็นห่วง ฉันมีสิ่งหนึ่งที่จะบอก เห็นเธอหมดแรงเห็นเธอแสดงท่าทางเอื่อย เห็นเธอหมดใจเห็นเธอถอดใจและจะยืด ให้ลองเปิดใจให้ลองเปิดตาให้สนุก แล้วเธอจะเห็นมุมใหม่มุมนี้ ออกมาเถอะนะมาเลวังกาออกออกมาหาฉันเสียดีๆ ออกมาเถอะนะมาหาชาคนดีออกออกออกมาเต้นรำด้วยกันรอตรงนี้รออยู่นะ ลีลาสุดฮอตเธอโชว์ออกมา
อ่ะตอนนี้นะครับ อ่า เราก็อยู่ทางด้านหน้าของเจดีย์ทางด้านหน้าหรือด้านหลังครับคุณอั๋น
ผมก็ไม่รู้ว่าอันไหนด้านหน้าด้านหลังนะครับ
แต่เขาบอกว่าบูรณะกี่ครั้งให้ตรงก็เอียงเหมือนเดิมใช่ไหมครับคุณอั๋น
ใช่ถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยเอียงอย่างนี้คือทรุดพังทลายลงไปเลย
อ่าที่นี่ถึงจะเอียงแต่ไม่พังครับเขาก็เลยบอกว่าปล่อยให้เป็นโบราณสถานที่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ดีกว่านะให้ไปอยู่อย่างนี้ไปตลอดเลยก็มีการดูแลทาสีปรับปรุงให้ดู
ใช่ ใช่ นี่คืออันนี้คือได้รับการนะฮะปรับปรุงใหม่แล้วบูรณะก็สวยงามเลยนะครับ
บูรณะซ่อมแซม
นะฮะก็ผู้คนก็มาเยี่ยมชมนะครับวันหนึ่งมากมายเลยทีเดียวเราไปดูใกล้ๆกันดีไหมครับดีใช่ไหมครับตามมาเลยครับ
อ่าตามมาครับ อ่าเขาบอกว่าเป็นเจดีย์ที่ไม่ค่อยสูงมากนะครับอ่าเป็นองค์เจดีย์ที่ไม่สูงมากนะครับ
นี่นะฮะ
เป็นทรงเตี้ยครับ อ่าอยากให้ท่านผู้ชมแล้วก็อาจารย์ได้เห็นนะครับว่า องค์เจดีย์จริงๆแต่ว่าเขาบอกว่าองค์เจดีย์เนี่ยคือข้างบนเนี่ย ข้างบนเนี่ย เขาจะไม่ค่อยเปิดเขาจะไม่เปิดให้ขึ้นไปนะครับก็คือให้
เพราะอะไรครับ
สักการะอยู่ข้างล่างนี้แทนอ่า
อ๋อถ้าเกิดมีผู้คนขึ้นไปด้านบนมากมายอาจจะทรุดตัวลงมาอีกครั้งก็ได้เพราะว่าน้ำหนักอาจจะรับไม่พอเพราะว่าใต้นี้ก็ทรุดกันหลายครั้งแล้ว
อ่า อ่า
นะครับ
ครับ
ก็บรรยากาศของผู้ผู้คนนะฮะมีมากมายนะครับ นี่ก็เป็นเรือนะครับผมผ่านไปผ่านมาของชาวบ้าน เดี๋ยวเราพาไปที่อื่นกันต่อดีกว่า นะครับไปกันเลยครับช่วงนี้เป็นช่วงสุดท้ายท้ายสุดจริงๆนะครับ
นี่ ครับแหม ใช่ครับเดี๋ยวเราก็จะต้องข้ามเรือกลับไปฝั่งนู้นแล้วครับคุณอั๋น
เดี๋ยวเราก็จะขอจากลาท่านผู้ชมไปก่อนวันนี้
อ่า อ่า
ทอดมันหน่อกะลาเรื่องราวที่ทุกคนอยากรู้
ทอดมันหน่อกะลามาแล้วแต่ตอนนี้เรากำลังจะไปแวะแวะแวะ
ใช่
นะ
เป็นเรื่องที่ทุกคนอยากรู้มานานแล้วว่าหน่อกะลาเป็นยังไงทอดมันหน่อกะลาทำไง
เราก็ พามาสัมผัสให้ได้รู้ถึงว่าหน่อกะลาเป็นยังไงแล้วใช่ไหมครับคุณอั๋น
ใช่ วันนี้ เราได้เปิดโปงเอ๊ะจะเรียกว่าเปิดโปงก็ไม่ได้
อ่า สืบค้นครับสืบค้น
เราเรียกได้ว่าไขความลับ
อ่า อ่า
ของที่นี่ หรือเปล่าไม่ใช่ความลับสิคุณ
อ่า
ใช้คำว่าอะไรดี
เป็นเปิดเผยข้อมูล
เฮ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้น
นะ เปิดเผยข้อมูลที่น่าศึกษาไงอ่า
ใช่ไว้ให้เพื่อนๆได้ศึกษากันนะครับ
ให้รุ่นน้องว่าเอ๊ะพี่เขาทำโครงการกันเนี่ยเป็นยังไง
ไม่รู้ขำอะไรกันนักหนาครับ
เออ
ไปเลยครับ
เดี๋ยวเราพาไปดูกองถ่ายเรา
กี้ไม่เห็นหรอกองถ่าย
กองเป็นกองเลยคุณหลาน ถ่ายเป็นกองกองไม่รู้ใครมาถ่ายไว้สงสัย
นี่ก็เป็นเบื้องหลังการถ่ายทำนะฮะ
อ่าพวกนี้คือพวกอ่าไม่ทำอะไรเลยเขาวันหนึ่ง
ให้เรามาเหนื่อยกันอยู่สองคนนะครับนี่ฮะ แอบเล่นน้ำเต้าปูปลากันแล้วครับ อ่าเรามาสัมภาษณ์นะฮะ
ไม่ได้เหยียบเว้ย
วันนี้คุณฟิล์มมาสนุกไหมครับ
ทัน ไม่มีมันมันเลอะอยู่แล้วไม่ไป
สนุกครับ
ฮะคุณพูดสำเนียงนี้เป็นคนที่ไหนเนี่ย
เหยียบ ก้าวทัน
ผมก็เป็นคนทุกที่แหละครับ
ไม่ไม่ได้ตัดจากเมื่อกี้ไปนะ
ท่าทางจะเป็นมอญ
ใช่ใช่
เอางี้คุณ อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยไหม
อนุรักษ์สิฮะ
จริงหรือเปล่า
ไม่ได้ตัดไปจากเมื่อกี้นะ
สุภาษิตไทยนี้ได้ไหม
ได้
อย่างผมบอกน้ำขึ้น
น้ำขึ้นอาบน้ำกัน
อ้าว แล้วถ้าน้ำลด
อ้าวอดอาบเลย
อืมอันนี้เป็นสุภาษิตไทยที่ใช้ไม่ได้
อ้าวทำไมล่ะ
น้ำขึ้นให้รีบตัก
เออ
น้ำมาปลากินมดถ้าน้ำลด
อ่ะ ว่าอดอาบเลย
สองรอบแล้วครับ นะฮะ
น้ำลดก็
อย่างเขียนเสือ
เขียนเสือ
ให้งูให้วัว
ให้วัวกลัวเลย
ให้เด็กดู
แปะคางทูม
เอ้คุณว่าผมว่ามุกมุกฝืดหรือเปล่า
เห็นช้างขี้
เก็บขี้ช้าง
เฮ้ยทำไมเก็บขี้ช้าง
ไม่เก็บก็เหม็นเด้คนเหยียบเลอะเทอะ
อ๋อ
เหยียบเหยียบ
น้ำขึ้น
แต่บ้ากูไม่เหยียบ
ให้ ตัก
กินอยู่นี่อ่ะมันต้องใครเหยียบกินอยู่เรียนแล้วแต่จมูก
อะไรอ่ะ
รู้สึกลิ้นจะพันนะน้ำขึ้น
อาบน้ำกันไง
ให้รีบตัก
เออ
น้ำขึ้นให้รีบสุดของของ
น้ำขึ้น
ให้รีบตัก
เห็นช้างขี้
เก็บขี้ช้าง
ให้รีบตัก
เบาๆคุณแหมจมูกผมจะบุบเข้าไปอยู่แล้ว
แค่นี้ยังไม่พอ
อะไรอีกอะ
ยังมีอีก
เมื่อกี้รู้สึกพิธีกรเหยียบดง
ฮะ
ดงอะไรนะ
ลงลง
ดงดง
กองถ่ายเมื่อกี้เป็นกองถ่าย
ไม่เปื้อน
กองถ่าย
ถ่ายไว้เป็นกองกองเลย
กูแค่ข้ามไปเฉย
เหยียบขี้หมาเหยียบรู้สึกเหยียบด้วยเหรอ
ไม่เหยียบไม่เหยียบ
มาถึงคนต่อไปดีกว่าคนนี้ครับ
อ๋อ
ไม่หันไปเห็นก่อนทีแรกอะไรรู้สึก
ครับอ้อเป็นไงกับการถ่ายทำในครั้งนี้ครับ
อ๋อ
รู้สึกดีไม่เห็นทำอะไรเลยก็ดีสิครับ
ก็เมื่อกี้ถามรู้สึกดีกับยังไงในการถ่ายครับเข้าห้องน้ำเมื่อกี้ถ่ายรู้สึกดีมาก
ไม่ใช่อุจจาระออกมานะครับผม
แล้วใครยังอุจจาระล่ะครับ
ผมนี่แหละเป็นคนเหยียบเอง
กี่ก้อนครับ สองก้อนครึ่ง
เมื่อกี้เป็นกินไปไงทอดมันหน่อกะลา
อร่อยครับเคี้ยวแล้ว
ของใครวะโจ้เพลงใครวะ
เกือบเกือบนี่เนื้อของหน่อกะลาใช่ไหมครับ
แล้วเรื่องของใครวะ
เปล่าครับฟันตัวเองครับ
ไปเที่ยวทำไมล่ะฟันตัวเองคุณเอี้ยม
อ้าวเราเป็นพิธีกรด้วยกันเราจะมาสัมภาษณ์กันเองทำไมเนี่ย
ไม่ใช่ผมจะบอกว่าคนสำคัญของเราอีกคนหนึ่งวันนี้ไม่สัมภาษณ์ไม่ได้
ใครครับ
เขาเรียกเป็นแม่ของงานเลยอีก
แม่สื่อไม่แม่ครับ
แม่ของงาน
คนนี้ครับ มาเลยครับ
อ๋อที่ ที่เขาชอบคิดว่าเขาสวยหรือเปล่าคุณอั๋น
ใช่เขาสวยกว่าคุณหรือเปล่า
อ้าวไม่รู้ที่เขาสวยหรือเปล่าเขาบอกคุณอั๋นลองบรรยายสรรพคุณความสวยของเขาที่เขาสวยยังไง
โอ้โหผู้หญิงคนนี้สวยมากๆสวยไม่เป็นยะบัญญัง
อ่า
สวยไม่มีที่ติไม่รู้จะติตรงไหนหาที่จุดติสวยไม่ได้
หล่อภาพเนี้ย ถ่ายเมื่อกี้
ไอ้สัตว์ถ่ายตอนไหน
เขาเกิดมาเพื่ออะไรเขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
ไอ้เท่ด้วย
ผู้หญิงคนนี้ครับเสียงเขาดี
เขาเกิดมาเพื่อเป็น
ลองอ้าปากเท่นะเว้ย
มาก เวลาเขาร้องเพลงนี่เสียงอย่างกับนกกระเวก
ไหนมันเท่ตรงไหนเลย
ผู้หญิงคนนี้เขาเกิดมาเพื่อฆ่าสายัน
มันได้รีวิวอะ
แบตจะหมดแล้วจ้ะ
อันยอดรัก
แบตจะหมดแล้วจ้ะ
หลักเอกชัย ไซพุ่มพวงล้วงศิลินทาฉีกขาสมหญิงดีดสิ่งบานเย็นเหนียวเน้นจอร์ดบูธ
เหนียวแม่งแล้วตกลงเขาชื่ออะไรครับ
เขาชื่อ
เมทาฟ้าแวบแวบ
วัสลินทาก่อนนอนครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นชื่อในวงการ
ทาเพื่ออะไร
เขาบอกที่ไฝเสน่ห์ที่มุมปากเขา
อันนี้ไฝหรือเห็บ เขามีความอายนิดหน่อยแต่ว่าตอนเขาเมาเขาไม่รู้สึกตัวเองอายเลยนะครับ
เขาบอกว่า ชีวิตนี้เขาบอกเขาเกิดมาอยากมีผัวให้ครบร้อยคนเขาก็ปลื้ม
อุ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้นเขาเรียกสามี
อ๋อ
เฮ้ยนี่ลงเอาลงทีวีไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวโดนผอเล่นเลยค่ะ
คุณก็
เขาบอกว่า
นี่เป็นเบื้องหลังครับ
โอ้โหเลยที่ก็ที่กรยิงแค่ขี้มูก
ผอจะเล่นอะไรครับผอ
โอ้ย
ลีลาสุดฮอตเธอโชว์ออกมา อกสายแล้วร้องเพลงดังๆ